วันนี้เวลา 10 นาฬิกา ณ โรงพยาบาลค่ายสุรนารี อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นายชัยวัฒน์ ชื่นโกสุม ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา เชิญแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบให้แก่สิบเอกทศพล หาญสงคราม พลทหารนิเวศ เอมอ่อน พลทหารกนกปารมี และพลทหารณัฐพงษ์ ศรีวิไล กำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา เพื่อบำรุงขวัญกำลังใจ เวลา 10 นาฬิกาวันนี้ ณ โรงพยาบาลบุรีรัมย์ อำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นายปิยะ ปิจนำ ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ เชิญแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบให้แก่สิบเอกภานุพงษ์ แสนวิชัย สิบเอกสุขสันต์ เพียงสุวรรณ และจ่าสิบเอกอารามคุณ สิงหามาศ กำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา เพื่อบำรุงขวัญกำลังใจ เวลา 17 นาฬิกาวันนี้ ณ โรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์ น้อยสุวรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เชิญแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบให้แก่จ่าสิบเอกชัยพร อ่อนสุรทุม จ่าสิบเอกถนอมสิทธิ์ สุทธิ จ่าสิบเอกณัฐทัน กรพิทักษ์ จ่าสิบเอกจักกฤษ ภูชำนิ จ่าสิบเอกจิรศักดิ์ รักษาเคน สิบเอกสัตวัฒน์ ถิ่นละออ พลทหารเจษฎา แหงภูเขียว พลทหารอภิชิต นามผล พลทหารปัญญพล อ่อนสาลุน พลทหารธนพล ผิวผ่อง พลทหารโชคชัย ฤทธิ์รือวงศ์ พลทหารน่านฟ้าทองนุ และพลทหารปริญญาบุญธรรม กำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา เพื่อบำรุงขวัญกำลังใจ ต่อจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เดินทางไปยังโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ อำเภอเมืองอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี เชิญแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบให้แก่สิบเอกธนวัฒน์ สุฤทธิ์กำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา เพื่อบำรุงขวัญกำลังใจ เวลา 15 นาฬิกาวันนี้ ณ โรงพยาบาลปราสาท อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายชำนาญชื่นตา ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ เชิญแจกันดอกไม้ และตะกร้าสิ่งของพระราชทาน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบให้แก่ร้อยตรีสอนเงินสอนคำ จ่าสิบเอกทักดนัยจีนเลี้ยง สิบเอกวีรพันธ์จันทร์สว่าง พลทหารอมรินทร์เทพสุวรรณ พลทหารชาตินันท์นาคบง และพลทหารวิษณุแก้วกระจ่าง กำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา เพื่อบำรุงขวัญกำลังใจ ต่อจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เดินทางไปยังโรงพยาบาลสุรินทร์ อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ เชิญแจกันดอกไม้ และตะกร้าสิ่งของพระราชทาน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบให้แก่สิบเอกธนวัฒน์ทอดสนิท สิบเอกอัครพล รื่นรวย พลทหารเอกสิทธิ์คำหงสา และพลทหารชัยชนะอินทรชาติ กำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา เพื่อบำรุงขวัญกำลังใจ ในวันเดียวกันนี้เวลา 14 นาฬิกา ณ โรงพยาบาลศรีสะเกษ อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นายอนุพงศ์สุขสมนิต ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ เชิญแจกันดอกไม้ และตะกร้าสิ่งของพระราชทาน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบแก่นายจิรพงษ์พงศิลป์ ประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา เพื่อบำรุงขวัญกำลังใจ ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้รับกำลังพลและประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาทั้งหมดไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ ยังความซาบซึ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ประชาชนกำลังพลและครอบครัวหาที่สุดมิได้